สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่พ่อบ้านก็มาทำความสะอาดเช็ดกระจกเลยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็สิมาถ่ายคลิปแบบทำความสะอาดกระจกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ นี่แหละกระจกพี่น้อง โน่นรวมไปทางพุ้น กระจกหน้าต่างแม่นเบิดพุ้น ฝั่งทางพุ้นก็แม่นพี่น้อง ค่อยติดตามกันไป อ่ะ ลุยกันเลยพี่น้อง นี่แหละกระจก สิเช็ดหม่องนี้ก่อนพี่น้อง ก็สิเช็ดหม่องหน้า <coughs> เพราะกระจกมันลาย ก็สิเช็ดตรงนี้ก่อน หม่องสูงๆ เราก็ใส่ตัวนี้เช็ด ว่าเราเช็ดบ่ถึงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ <coughs> ไม่ให้มันลาย กระจกลายแล้วไม่สวย อันนี้ก็จะไล่เช็ดทุกซอกทุกมุม เอาฝั่งนี้ก่อน ข้างล่างก็เอาทีหลัง ใช้น้ำยาฉีดก่อนนะครับ กระจกลายก็ไม่น่าดู ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูหลายวันแล้ว ฝุ่นมันเยอะครับ ฝุ่นเยอะแล้วก็มาจับ กระจก มันก็จะ มีฝุ่นเป็นคราบ เราต้องคอยดูแลทำความสะอาด ไม่ให้มีคราบ อันไหนที่มัน นั่นแล้วก็เอาผ้าเช็ดออกก่อน ตามขอบ ข้างบนก็นกมาอยู่ละ แล้วจะหาไอ้ ตะแกรงมากั้นไม่ให้นกเข้าไปนอน มาขี้ใส่ ไม่ได้เปิด จะเป็นลาย จุดเป็นลายพวกนี้แล้วก็เช็ดออก เช็ดมันก็ใสกิ้งเลย จะไปเช็ดหน้าต่างอีก ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้องดูว่ามันลายไหม ไป นี่ก็เสร็จเรียบร้อย จะพาไปเช็ดหน้าต่างอีก หน้าต่างแล้วก็ไม้ถูไม้เช็ดตรงนี้ กระจกมันลายก็ต้องเช็ดออก ตรงนี้เรายืดได้ครับ โอเค เช็ดก็ไม่นานหรอกครับ เช็ดกระจก เพราะมันมีแต่ฝุ่น เราก็เช็ดฝุ่นออกเฉยๆ กระจกลาย ไม่รู้โดนน้ำโดนอะไรนั่น เราเช็ดถึงแล้วก็ มือลูบออก ใช้ผ้าเช็ดออก อันนี้เช็ดไม่ถึงก็เอา อันนี้เช็ด โอเค เช็ดตรงนี้ต่อครับ นี้ก็ทำความสะอาด ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายวัน ทำความสะอาดของพ่อบ้าน งานก็ไม่ได้หนักหรอกครับ เราต้องหมั่นทำความสะอาด ดูแลบ้านให้เจ้านาย จะมีพวกขี้นกพวกอะไรเต็มเลย แต่ละวันก็อย่างนี้แหละครับ ทำตรงโน้นตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ไปตรงบ่อปลากันต่อครับ เพราะว่าเมื่อวานล้างบ่อปลา แต่ไม่ได้ลงคลิปให้ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่นะครับ กระจกหน้าต่าง ไปลุยบ่อปลากันต่อพี่น้อง อาจจะเสียงดังนะเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้สระ บ่อ ใกล้บ่อปลา เมื่อวานนี้ก็ล้างบ่อปลา น้ำกระเด็นใส่มันจะเป็นคราบ แล้วก็เอาผ้า มาเช็ดอีกครั้งหนึ่ง แห้งปุดๆเลย เป็นแห้ง เอา ไปเช็ดฝั่งนู้นต่อครับ ฝุ่นมาจากไหนเยอะแยะ แต่ละวันพ่อบ้านก็อย่างนี้แหละครับ ทำความสะอาดวนไปวนมา ข้างนอกเสร็จก็แล้วก็ไปข้างใน เดี๋ยวอีกหน่อยจะพาไปดูสวน เช็ดกระจกเสร็จก่อน โอเค โอ้ ติดตรงนี้ ครับ กระจกก็เช็ดเสร็จเรียบร้อย ฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวพาเดินชมสวนครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลา ส่วนดอกไม้เราก็เห็นไหมครับ ดอกไม้ ดอกไม้กำลังสวยเลยครับ ตอนเช้าๆ ครับนี่ ก็ก่อนจะจบคลิปก็ให้ดูสวนก่อน ส่วนต้นโรสแมรี่ก็กำลังสวยนะครับ ดอกไม้กำลังขึ้นแล้ว ถ้าเรามองอย่างนี้มันจะท้อนแสงนะครับ ดอกไม้ตัวนี้ เดี๋ยวก็พาไปดูฝั่งนั้น สวนดอกไม้ของเรา นี่ครับ ดอกไม้ที่สวยเลย ชอบดอกนี้สองยี่ห้อ สองพันธุ์ ชอบดอกสีเหลืองกับสีชมพูนะครับ สวยดี อันนี้ก็กำลังขึ้นแล้วครับ ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าสวนของเราเป็นยังไงบ้าง สิ้นเดือนก็จะเอาต้นมะกอกโอลิฟมาลงนี่ ลงตรงนี้ครับ สิ้นเดือน เพราะว่าเขามาวัดพื้นที่แล้ว อันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู การทำงานของพ่อบ้าน ก็เหลือในบ้านครับ ยังไม่ได้ทำ ก็จะทำข้างในบ้านต่อ กระจกข้างนอกเสร็จแล้วก็ลุยข้างในบ้าน <coughs> ดูครับ ดอกไม้ที่สวยเลยครับ วันนี้พ่อบ้านก็ฝาก FC ทุกท่าน ก็มากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้าน ได้มีคลิปใหม่ๆ ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดู วันนี้พ่อบ้านก็เสร็จภารกิจข้างนอกละ ก็จะลุยต่อข้างใน ก็เลยมาลงคลิปให้ท่านผู้ชม เพราะว่าไม่ลงหลายวันแล้วครับ วันนี้พ่อบ้านก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม ที่เข้ามาดูคลิปของพ่อบ้าน ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ให้ได้สิ่งนั้นครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ วันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ